ราะเขายังใช้งานได้ นี่ก็คือลิเวอร์พูลนะครับที่เกี่ยวกับบทความของ2คนนี้นะครับยังไม่จบนะ ด้านล่างของทีมทอล์กเขียนไว้ให้ผมอ่านอีกนิดนึงเขาบอกว่าการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ของโมซาลาห์ใกล้เข้าไปแล้วและอีกคนหนึ่งนะครับก็ที่ตกเป็นข่าวก็คือตัวของ ข้างล่างนะมันมีบทความข้างล่างอีก4บรรทัดขออนุญาตอ่านเลยเดี๋ยวผมลืม มีการพูดถึงโมแล้วเนาะว่ากำลังเจรจาขั้นสูงมาแล้วเนาะแต่ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้ออกมาเขียนถึงสถานการณ์ของลุยดิอาสนะครับว่ามีความเป็นไปได้ที่ตัวของหลุยส์ดิอาส อาจจะย้ายทีม ย้ำหลุยส์ดิอาสอาจจะย้ายทีม โรมาโน่ confirm ก็ไม่รู้สิยังไงก็แล้วแต่นะมันก็แล้วแต่หลุยส์ดิอาสละกันนะครับเรื่องราวของฮาวิเอเลียตเรื่องราวของวาทารุเอนโดเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ด